สบายดีพี่น้องกับสบายดีเอฟซีทุก่านที่เขามาช่อมสงนรนองคำเนาะตอนนี้กำลังออกจากกำลังกำลังกินข้าวเช้าแล้วหลังจากแวะกินข้าวเช้าแล้วฮอกอาออกเดินทางต่อก้าวหน้าเขาสู้นอนครปากซีออกจากเมืองคงภาพี่น้องชมบรรยากาศธรรมชาสตร์ กลางทุ่งนาอันนัภูผีวงูธรรมศาสตร์งามารลีธรรมศาสตร์งามพาเลยเห็นอันเคยเห็ูเจะไปเที่ยวภูเ

รถตั้งแต่โดนแต่ว่ายังพันธุ์ผู้หน่วยนี้อยู่ยังอยู่ผู้หน่วยเก่า ฟ้ากินเอยไเทีนดีเองฟ้ายิ้วสวยขนาดเลยอู้ยเทียนดีงามผู้น่ะสูงสูงอุ้ยรถตุลคุ้รครคคมรถตุลหัวคัวฟ้าขับขนาดเ่อนกระจากยู่แทวตีนผู้เนี้ยตีนผู้เลยเรื่องกัน หมดในเมืองกมลัวหมดในเมืองเมืองนคร นี่ฮอด้เมืองแล้วยี่ในเมืองยังมีผู้เซย ร่งขิลกขามซเดียวกว่าิลกขามเป็นคลองอีกน,นี่คงเขมมันคงเขมยังวะคงเขมพาลีนี่งเขมพาลีมันพกจะบุงรงเหมพาลีเราลุงเบียนแล้ว บ่าพะลุงวงเวียดตัวนี้วัฒน์อดใช่คุณพะลงตัวนี้เนาะส้มธรรมชาติเข้มข้อที่เทาเลี้ยวเห็นในสปินผูส้สลาว่น้อยๆๆที่เยาเลี้ยวเห็นในสปินผู้สลาว์ย่พาคลองแบบนั้น

ธรรมศาสตร์สวยงามกำลังขีร่รถคานไม่นำโค้งพี่นโดยขี่รถคานไม่นำคลองคลองลาวกำลัลงขี่รถคานขี่รถคานไม่นำคลองอยู่พังคลองเมืองนนักับป็นพังลาวคือกันแล้วก็อยู่พังคลองเมืองนี่กับป็นพังลาวคือกันประเทศลาวหมดสองพังโค้งเนาะแดน,ด,นดินแดนลาว พักใต่ของกเทนลาวธรรมศาสตรช่วยง่ายขนาดไหน นี่คือผู้สเสลาวพี่น้องนี่คือผู้สเสลาววัดผู้สเสลาวขี่รถขึ้นมาเวิตรงก็ได้ได้มีทางขึ้นไปผู้สเสลาวซิมีทางขึ้นไปขี่รถขึ้นไปฮอดผู้นอฮอดวัดวิถึงวิถึงผู้ขี่รถขึ้นไปได้เนาะ ฮอนเล่ฮอนเล่วันพุทธศักราชฮอนเล่ววลลที่เดียวเห็นนี่อยู่จอมพูดเนอขี่รถขึ้นไปสบายก็จะขึ้นนะขี่รถขึ้นไปได้มีทางรถขึ้นไปจนหอดหรือว่าอยากหรือว่าอยากย่างขึ้นไปก็ได้มีขั้นใดขึ้นยางลัดขึ้นไปมีทางย่างลัดขึ้นไป วัดภูสลาวภูรัอยากมาเทียวคุณเเทียวไดเด้อวัดภูสลาวอยู่แขวงพระซับตอนนี้กำลังขี่รถขี่รถเรียบเลาะตีนภูเนาะนี่คือท่าขึ้นภูสลาว ก็มาหอดอันแร่แล้วกันปักเซ่พอน้องไอคิวมาหลอกมัดอันเที่ยวกับพี่น้องอหอดหวัดด,ดันบ้านอันคันทันยังพญนาคิวพญนาคพญนอคปั้นเยยยนชยๆพญ,ญานาคกันนะลูกอ๋อไปยืนดูน้ำไก่นะไก่ตัวใหญ่ไเลี้ยบบอ,นะอ่ะเมอามากิน เดี๋ยวพี่ยิ้มบาเนี่ยมือปิ้งเอาป่ะเดี๋ยวมาดูว้าหล่เาเมย์สบาโอ้ยไปกินทาไทคู่เพื่อนภาษาอัสซัมปะไปกินทาไทคูเอ๊งามไปเียงามแล้วงามแล้วเอเอเป็นไรลูกลูกไซโโลูกไซก็มีหางอ่างนีกได้เสียไหมซูเปอร์แมนเสีเยพ่อเสือให้มงวาต์โอ้ซู <c oughs> ปเปอร์แมนมาลูกซูปเปอร์แมปนปะ ปพาลูกไปทางูกไปคิวเห็นหานมน่อีชิปเปอนพื่นไรเบึงหานแนมแต่นํ้ำหานเออพาเบิงหานพ <laughs> าลลูกไปอย่างถูกปไป,ไป เพื่นมาหลอกมาส้มมาเทียมมาเด้อพี่น้องมาเบิ่งมาส้มนำกันเด้อพี่น้องเลยอันนี้เป็นงัวไอ้ใส่สั่ สั่งอยู่ต้นนาหลุดไ้ออยเลยสั่งค่ะฮะเออไอคิวล้อสมอยู่ที่วัดปากเซป้าหมูเพชรหมูตัวใหญ่อะไรหมูหมูพูนอยาเห็นมาอ่อยไก่ติดกระเมรน้ำค้งพี่น้องเอ้ยไก่กระเมรน้ำคองนาะหามากกับไก่เติบถือว่าเขาขี้หลุดมาจากสมงุงเหเฮ้ย เที่ยวนานไนะห,ห,ห,หอคิวเอ้ยขี่รถมานำยาคิวก็ได้เพื่อนหายปูติงอุ่มบ้าวหายว่าสันอยากนอนคิวก็ได้มาหาปู่บ่าหาวัดปู่เดินคันเย็ พี่น้องคลิปหนะา้าก็จะเอามาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเลยคลิปหนะ้าพอกันใหม่นะเราจะได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆป่ะไอิพายไอคิวไปหล่อฮอตไซว่นะเนาะไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเลยจะฮอดไซเหมือนนี่บ่หูนะ่ามันซุปเปอร์ครับโหลดไปเลยเลย <laughs> ไปเลยเลยเป็นซุปเปอร์แมนอันเนี้ยมาเนี้ยมาดูเนี้ยมาเนี้ยมาจ่าเอ้เอ้ย สวัสดีปารุกงนะไหมนางงามสวัสดีไหมสวัสดีกินขนมด้อคะนนแลสวัสดีไหมขนมเบเกกองพค่าขนมป้าพ่อละนะนน้ะไปก่อนซะคลิปหน้าจังพ่อกนลังอ่อยไม่แม่นะขนมเบกองนี่ไว้ขนมมบิสวัสดีไหมไม่ยิ่ลบเเพราละสบายดีลเ เย็ดแข็งขนมพอเลยพี่น้องไปก่อนเด้อสบายดีพี่น้อง